สวัสดีครับผมช่องของพี่ adisorn sakonnakhon กันนะครับผม
แอดชิด
ฝากอะไรไปนี่
โอ้ยหอบเลย
ชอบเลย
กับตันนั่นแหละ
พากันเที่ยวรถจักรยาน
พาพี่วิ่ง
หอบเลยเหรอ
ฮะพากันวิ่งเลย สุดชีวิตเลยใช่ไหม กับตันถึงกับทิ้งรถไว้อยู่นั่นเลย
โอ้รีบวิ่งจนลืมรถอ่ะ รถรุ่นนี้ป้ายทะเบียนใส่ดอกไม้นะครับผม
มาแล้วกัปตันถึงกับวิ่งนะคะ
มาเลย
ป้ายทะเบียนใส่ดอกไม้
วิ่งนะฮะอ่า อ่าเนี่ยค่ะ
อืม
ว้าวว้าวว้าว
นะ
ว้าวว้าว
มีตุ๊กตาหน้ารถมาด้วยหรือเปล่า
โอ้มีตุ๊กตาหน้ารถด้วย โอ้เจ้าบ่าวโอ้เจ้าสาวมาแล้ว
ทางนู้น นี่เจ้าบ่าวเจ้าสาวมาแล้วนะครับผม
ว้ายเจ้าสาว
นี่
โอ้ตกใจนึกว่าแต่อื้อหือ
โอ้
เอาเลขทะเบียนรถ เอาอยู่ไหนอ๋อยังไม่มาโอ้
ยังไม่มา
โอ้
เออ
อะขอขอภาพหน้าปกหน่อย เสียเสียขอภาพหน้าปกตรงนี้หน่อย
ฮะ
มา
ราศี
มามาเออ แล้วทำแล้วทำยังไงทำไงทำไง โอ้โห
นี่ มีรายการวะ
ยินดีกับบ่าวนุด้วยนะคะ
รายการวะ
ทุกคนนะสวยงามมากนะ
แคปเอาแล้ว
FC อืม
ป้ายหมด ป้ายแดง
สมใจแล้วนะ FC บ่าวนุเนาะ
ป้ายแดงหมดนะครับผมก็เลยได้ดอกไม้มาแทนหมดเลย
ตื่นเต้นกับน้องเลย
เดี๋ยวป้า
นะฮะ ตื่นเต้นกับน้องนะคะ โอ้ยังไม่มีตุ๊กตาหน้ารถนั่งนะคะ คุณพ่อคุณแม่นั่งไปก่อน
ใจเย็นใจเย็น
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราขอจับขอจับรถเขาหน่อย โอ้เป็นสิริมงคล
เป็นรอยเลย
ฮะรอยที่ไหน โอ้ยรอยเล็บรอยเล็บ แม่จิโกก็ได้หรอ
นี่
เอ้านิกนิกนิก
เอาเลยนี่จิไปมารับชมรอยเท้าเอ้ย
โอ้ยประทับตราประทับตราแล้ว
นิกกี้ประทับรอยเท้าไว้ไม่ไม่สิทธิ์ปากแปร
เยี่ยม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 
สุดยอดนิกกี้
เออ
ผมไม่กล้าจับซะด้วยนะนิกกี้เนี่ย
นะประทับตราบ้านแอดชิดอุ้ยแต่บ้านแอนเขาไม่ประทับตรานะ
นิกกี้เดินไปดูนิกกี้
เออเขาชอบบ้านชิด
เอ้ย
นอนเลย
เจ้าของเงื่อนไปไหนนอกมันเนี่ยเจ้าของที่
อ้าว
อ้าย
เขาจะไม่ไล่เราหนีเหรอจ๊ะ เอาแล้
เอาเลยแกแก
วดูนะกองเชียร์เราเยอะกองเชียร์เราเยอะมากแท็กทีม
โอ้โห มีการเอาปูนมาเช็ดหน้าอีกนะ
น้ำตาไหลเลย น้ำตาแตก
ตัวนี้รู้นะครับผมตัวนี้ ตัวนี้รู้จักก็เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราลืมรถเปล่านุหรือเปล่าคะทุกคน เราลืมรถเปล่านุ
ถ่ายรถบางนุกลายเป็นถ่ายอย่างอื่นไปแล้วครับตอนนี้
โอ้โหดูช่างองค์โอ้โหโอ้โหช่างองค์ถึง
แกกัน
เลยทีเดียว
สวัสดีครับ
นี่นะ
สวัสดีครับ FC ช่วยคนนะครับ
ถึงกับตาโตเลยนะคะ เราก็คิดสัก
อยู่กับช่องพี่ adisorn sakonnakhon นะครับ
มีสักคันหนึ่งกับเขาบ้างก็ยังดีนะคะ โอ้อุ้ย
เจมส์
ขึ้นไปนอนเลยเนาะ
โอ้หมวกบ่แก้ฮอดบ่แก้ฮอดป้ายออก
ของใหม่
มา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  รถมาพี่โจ้
นี่ล่านี่ล่าอยู่หันนะไปให้ไปคืนนั่นน่ะ
คุณลุงไปขึ้นรถนะคะเป็นสิริมงคลให้กับหลาน
โอ้ลุงจะเอาปูนไปใส่เบาะแล้ว
เนี่ยค่ะ
ลุงจะปูนไปใส่เบาะบ่
ว้าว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 
ข้างข้างหน้ามีแอร์ข้างหลังเขามีแอร์ลุง
อืม
เปิดเย็นเถอะ ยักษ์ไปบ่ได้ปรับ กระจกแตก
เอาบ่เป็นเนาะ
โอ้เอออโต้นี่
โอ้ลุงบอกต้องประหยัดแอร์หน่อยลุงเปิดแอร์แห้งเถอะนุแต่
อื
แกธรรมดา
ของใหม่บอก
ม
ของใหม่เปิดแอร์ให้ผมไปไอ้น้ำ
เป็นไงเป็นไงช่างพง
รถใหม่ แอร์เย็นเจี๊ยบ ห้ามเลื่อนกระจกนะครับ กระจกไปยังบ่ให้เข้า
กระจกยังเลื่อนไม่ได้เพราะว่าเพิ่งติด
ราคาเบ็ดเสร็จ
ข้างหลังมึงข้างหลัง
แปดแสน อีกนิดเดียวถึงถึงหนึ่งล้าน
บ่าวนุยิ้มไม่หุบ
ไปเบิ่งข้างหลังเบิ่งข้างหลังไปเบิ่งข้างหลัง
เนี่ยค่ะก็เป็นสิริมงคลเนาะอุ้ยนะคะ
ทุกอย่างเลย
โอ้ยแอร์เย็นฉ่ำเลย
โอ้โหดีทุกอย่างเลย
เนี่ยค่ะ
ลุงลุงบอกมันลงหน้าตรงกลางเห็นไหม
มันจะหาเงินเอา
อุ้ยมีแอร์ด้านหลังด้วย
แอร์มีแอร์
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปซื้อแบบนี้นะครับ
ฮึฮึ
นะฮะ
ฮึ โอนว่าไง อ๋อซื้อพวงมาลัยไว้ห้อยหน้ารถโอ้อืม
ดู
ยางอ้อมยางอ้อม
ดูป้า ห้ามกด
โอ
อุ้ยเปิดไฟก็เป็น
้ โอ้โห
เอามันเปิดให้ได้บ่
อ่ะ
ไว้รุ่นใหม่เด้มันเปิดได้ได้เด้ รุ่นเตะน่ะน่ะเตะมาน่ะน่ะเห็นบ่
อ่ารุ่นเตะรุ่นเตะ
เตะพิษน่ะน่ะ
เออเอ
น่ะเห็นบ่
มีกล้องหลังด้วยนะนะ
อ สี่
ลองเบิ่ง
โอ้
ดู มีกล้องหลังด้วยดู
เตะพิษเออ
เออ เออ ดูดูมีกล้องหลังด้วยดู
อ๋อมันมันเป็นยังไงบ่ แมนครับ
อืม
ได้ดังรุ่นใหม่รุ่นใหม่ เตะแห้งโคตรว่างันดัง
ดูมีกล้องหลังด้วยนี่
เอานี่บอกของแถม
ผ่าคุ้มผ่าคุ้ม
ยอดจริง ๆ นะฮะ FC
พีเซฟ มาถึงพอดีเลย
นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะนะคะ ตอนนี้คุณลุงก็จะนะคะทดลองเนาะ
นิกกี้อย่าลงมาเด้อ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะอ้าวโอ้โหนิกกี้
อืมอืม
ไป
อืมรุ่นเดียวกันเหมือนของ
ลูกไป
นิกกี้อยากไปอัพ
โอ้นิกกี้อยากไปเอาคลิปลูก
รุ่นเดียวกันเหมือนของลุงพลได้นี่
สอนสอนแป๊บนึง
สสรุปว่าลงได้หรือยัง
อันยังเลย รุ่นเดียวเหมือนของลุงพลเนาะ
เออแต่แต่อันนี้ของพี่ใช่ไหม
ใช่
อ๋อแต่แต่เข้าไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
อืม
กดไว้เลย
อ่าไม่เป็นไรถ่ายไปก่อน
รุ่นเดียวเหมือนรุ่นเก่าไหมนี่
โอ
หืม
้ ลุงพลน่าจะชอบนะครับ
เอารุ่นรุ่นเหมือนของลุงพลแต่มันเป็นตัวใหม่ รุ่นเดียวกัน
อืม อืม
อันนี้ก็สอบอยู่นะแต่
อืมหมานหมานลุงพลขึ้นรถแล้วอู้
แต่ แต่ก็แต่
ป้าแตนก็ โอ้
อ่าแล้วป้าจะกระจายขึ้นแล
ป้าก็ขึ้นแล้ว
้ว อ่าแล้ว แต่สมกันนะแฟนได้นี่เนาะ
เอามาขันปูนให้แล้วก่อนสิพากันไปใส่
ไปแล้ว
โจ้ขยับ
ไปแล้ว
โอ้ ได้ขี่รถใหม่ด้วย
ลุงขับเองด้วย
โอ้
โอ
ช่างพงก็ไปกับเขาด้วย
้
ผมผมอายมันไม่สม
โอ้
มันต้องขึ้นด้านหลัง
อืม
ไปแล้ว
ไปแล้วกลับบางเยี่ยมแล้ว อืม
รถเขามาเด้อรถเขามาเด้อ
ล่าสุดลุงพล
รุ่นเดียวเหมือนของลุงพลชอบ
อืม
แต่มีกล้องหลังนะ
มีกล้องหลังเวลา
คมมืดเลยกล้องหน้ากล้องหลัง
อะไรมันจะสู้ใหม่นะฮะ FC เนาะ
อืม มีรถมา มีรถมา
ลุงขับเอง
ลงเลยพึ่งรถไถไปได้ไปได้
เยอะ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 ลุง
ไปแล้วนะ FC
อื
ไปแล้ว
ม แบบนี้
โอ
อู
โอ้
้ช่างพงสุดว้าว
ล้อหมุน โอ้ล้อหมุน
ล้อโอ้โห
โอ้ไปแล้วพี่น้อง
ดีแม็ก
ดีแม็กตัวใหม่
โอ้โห
อู้จะว้าวทุกช็อตเลยนะ
พี่น้องโอ้โห
โอ้ย
สามชาสามชาสามชาเออ
ทำได้ เออ
สามชาหน่อยสามชาหน่อย
นี่
ไม่ได้นะฮะ
หมอไม่ได้
พี่น้อง
โอเคได้รับมีกล้องหลัง
อืม
กล้องด้วย
อืม นิ่มแน่นอน
หลักฐานเต็มเต็มๆเลยหลักฐานเต็มเต็มๆเลยนิกกี้
อืม อืม
ลงแล้ว
ลงแล้วเหรอ อืมอ้าวรับใครค่ะ รับพี่เมย์
แล้วพี่เมย์
โอ้บิลลี่ บิลลี่ออกมา
บิลลี่ออกมาบิลลี่
น้องรถใหม่มาแล้วนะฮะยอด โอ้โห ล้อหมุนได้นะ
อื
เออ ล้อหมุนเว้ย
ม
นะ
โอเคโจ้
โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะฮะ
เก้าแล้ว ตัดจบ